Unbox ขาตั้งกล้อง Ulanzi MT34 กันค่ะ แต่เป็น Content Creator มาก็จะมีแค่น้องคนนี้กับน้องคนนี้นะคะ ที่คอยเป็นขาตั้งกล้องให้เรานะคะ ก็เลยสั่งขาตั้งกล้องของ Ulanzi นะรุ่น MT34 เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยค่ะ ซึ่งในกล่องนะคะเขาก็จะมีตัวขาแล้วก็รับประกันนะคะใบเสร็จด้วยเนาะในกล่องก็จะมีแค่นี้แต่เดี๋ยวเรามาดูเจ้านี้กันค่ะ น้ำหนักก็ไม่หนักมากนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเวลาจับตรงนี้มันเหมือนมันโยกเยกนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะเขาก็จะเป็นลูกกลิ้งปะที่สามารถหมุนได้นะคะ อันนี้พอกางออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ นี่มันก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ยืด ประมาณนี้เลยนะคะ เวลาเซลฟี่เนาะด้านจับก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนหัวตรงนี้นะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นหัวใส่โทรศัพท์เนาะเดี๋ยวเราใส่ให้ดูนะคะ ก็สามารถใส่โทรศัพท์ได้แบบนี้เลยเนาะ ส่วนตัวเราซื้อมาใช้สำหรับมือถือนะคะ เพราะว่าเราไม่มีกล้องตัวใหญ่เนาะเราก็จะเน้นใช้แค่ใส่โทรศัพท์มือถือถ่าย vlog ถ่ายวิดีโอแบบนี้เนาะของเราเราคิดว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะสำหรับราคา 400 นิดๆเนาะเห็นรีวิวใน TikTok นี่แหละเราก็เลยกดลองซื้อมานะคะ แล้วก็มา unbox ให้ทุกคนดูเนาะซึ่งพวกเทคนิคหรือว่าการดูวัสดุอุปกรณ์เนี้ยเราไม่แม่นนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ทาง Official ของเขาเลยนะคะเขาก็จะมีบอกสอนแล้วก็มีหลายรุ่นให้ได้เลือกนะคะ ซึ่งส่วนตัวเราคิดว่าเราก็ค่อนข้างพอใจรุ่นนี้นะคะ